ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ มีหญิงสาวนามว่าลิน ที่หลงรักชายหนุ่มชื่อธีรพัฒน์ ตั้งแต่เด็กๆ ธีรพัฒน์เป็นคนดี รูปงามและเป็นที่หมายปองของสาวๆ หลายคน แต่ใจของธีรพัฒน์กลับไปอยู่ที่หญิงสาวอีกคนหนึ่ง ทำให้ลินเสียใจมาก ลินพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ธีรพัฒน์หันมาสนใจเธอ แต่ก็ไร้ผล ความรักที่ผิดหวังทำให้ลินตัดสินใจไปพึ่งพาหมอผีชื่อดังในป่าลึก หมอผีผู้นี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำเสน่ห์ที่ร้ายกาจและได้ผลรวดเร็ว ลินขอให้หมอผีทำเสน่ห์ให้ธีรพัฒน์หลงรักเธอ ด้วยความแค้นและความรักที่บดบังสติ หมอผีจึงทำตามคำขอของลิน แต่เสน่ห์ที่หมอผีทำนั้นกลับไม่ธรรมดา มันเป็นเสน่ห์มรณะที่จะทำให้ผู้ถูกสะกดหลงรักอย่างคลั่งไคล้ แต่ในที่สุดจะต้องพบกับความตายที่เจ็บปวดทรมาน เมื่อธีรพัฒน์ถูกสะกดด้วยเสน่ห์ เขาก็เริ่มแสดงอาการผิดปกติ ออกอาการหลงรักลินอย่างหนัก จนถึงขั้นมาอยู่กับลินที่บ้าน แม่ของธีรพัฒน์เมื่อเห็นสภาพลูกชายที่ทรุดโทรมลงทุกวัน แม่ของธีรพัฒน์ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เธอเชื่อว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับลูกชายแน่ๆ ด้วยความสิ้นหวัง เธอจึงตัดสินใจไปปรึกษาพระอาจารย์ที่วัดแห่งหนึ่ง พระอาจารย์องค์นี้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน และมีชื่อเสียงเรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อฟังเรื่องราวของแม่ธีรพัฒน์จบลง ก็รับรู้ได้ทันทีว่าธีรพัฒน์ถูกสะกดด้วยคุณไสย ท่านจึงตัดสินใจไปยังบ้านของลิน เพื่อพิสูจน์ความจริงและช่วยเหลือธีรพัฒน์ให้พ้นจากภวังค์ เมื่อมาถึงบ้านของลิน พระอาจารย์ก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาด มีพลังงานด้านมืดแฝงปกคลุมไปทั่วบริเวณ ท่านจึงเริ่มสวดมนต์เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป ในขณะเดียวกัน ธีรพัฒน์ก็ถูกพลังของเสน่ห์มรณะรั้งไว้ไม่ให้ไปไหน ลินที่เห็นพระอาจารย์ก็ตกใจมาก เธอพยายามจะขัดขวางไม่ให้พระอาจารย์เข้าใกล้ธีรพัฒน์ แต่ก็ไม่เป็นผล พระอาจารย์ใช้คาถาอาคมขจัดพลังของเสน่ห์มรณะออกจากตัวของธีรพัฒน์ทีละน้อย ธีรพัฒน์เริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาทีละน้อย และจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในขณะที่พระอาจารย์กำลังช่วยเหลือธีรพัฒน์อยู่นั้น หมอผีผู้ซึ่งเป็นเจ้าของตำรับวิชา ก็ได้ล่วงรู้เหตุการณ์ทันที จึงมุ่งหน้ามาที่บ้านของลิน หมอผีโกรธแค้นมากที่พระอาจารย์มาขัดขวางแผนการของตน จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น พระอาจารย์กับหมอผีต่างใช้คาถาอาคมสู้กันอย่างดุเดือด ปรากฏว่าพระอาจารย์กับหมอผีเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันมาก่อน แต่ด้วยความหลงใหลในเวทมนต์ดำ หมอผีจึงเดินออกจากเส้นทางทางที่ถูกต้อง และกลายเป็นคนละคนไป การต่อสู้ดำเนินการไปอย่างยาวนาน ทั้งสองฝ่ายใช้พลังทั้งหมดที่มีออกมาต่อสู้กัน ในที่สุดพระอาจารย์ก็สามารถเอาชนะหมอผีได้ด้วยพลังแห่งคุณธรรมและความเมตตา หมอผี ไม่สามารถรับพลังของพระอาจารย์ได้ จึงสิ้นใจลงในที่สุด แต่ทว่าในระหว่างการต่อสู้ลินที่ยืนดูอยู่ ก็ถูกลูกหลงจากคาถาอาคมของหมอผีเข้า ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตลงในที่สุด ธีรพัฒน์ผู้ซึ่งเห็นเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่าง จึงคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพราะตนคนเดียว ธีรพัฒน์จึงได้ขอออกบวชเพื่อที่จะได้ศึกษาพระธรรมกับพระอาจารย์ตลอดชั่วชีวิต ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ